สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้มีโอกาสติดตามชมบทสัมภาษณ์ของเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ท่านผู้ชมจะค้นพบว่าชีวิตของแขกรับเชิญท่านนี้มีสีสันและมีความเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวครับ ผมกำลังกล่าวถึงนักธุรกิจในเครือข่ายของกิฟฟารีนนะครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Paradise คุณสายพิน ไกรอุดมครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับสู่รายการ Gift Inspire นะครับ เมื่อกี้นี้ผมเกริ่นเอาไว้บอกว่าเป็นชีวิตที่มีสีสัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นชีวิตที่มีความเข้มข้นมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมขอชวนคุยย้อนไปจนถึงวัยเด็กเลยดีกว่า คุณสายพินปกติแล้วเนี่ยมีชื่อเล่นไหมครับ
ไม่มีค่ะก็คือ
เรียกสายพินเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
งั้นผมเรียกคุณสายพินแล้วกันจริงๆ
ใช่ค่ะ
เกิดที่ไหนโตที่ไหนและชีวิตวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะเป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนบ้านเกิดเมืองนอนก็คืออยู่จังหวัดหนองคายนะคะค่ะ
ครับ
ก็พ่อแม่พ่อมีอาชีพทำนานะคะ
ครับ
แล้วก็ชีวิตวัยเด็กเขาคือเริ่มต้นด้วยการที่ว่าเกิดมาแล้วคืออาภัพแม่คือ ตั้งแต่อายุ3 ขวบไม่เห็นหน้าแม่เลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็อยู่กับคุณพ่อแล้วก็แม่เลี้ยงมาโดยตลอด
ครับ
ค่ะ
เราเองชีวิตตอนนั้นเนี่ยโตมากับแม่เลี้ยงแล้วก็คุณพ่อ
ใช่ค่ะ กับคุณพ่อค่ะ
ครับ ที่หนองคาย
ที่หนองคายค่ะ
ครับ มีพี่น้อง
มีพี่น้องทั้งหมด7 คนค่ะเป็น
7 คน แต่เป็นลูกกับคุณแม่เดียวกัน กี่คนนะครับ
ทั้งหมด7 คนเลยค่ะเป็นคนที่ 7ใช่ค่ะ
ทั้งหมด 7 คนเลย อ๋อ เป็นคนที่ 7
ใช่ค่ะคนสุดท้องค่ะอาจารย์ค่ะ
คนสุดท้อง ครับครับ เราตอนเด็กๆ และที่เราใช้ชีวิตเนี่ยไปโรงเรียนกลับมา หรือว่าเราต้องช่วยที่บ้านทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ช่วย ช่วงระหว่างเรียนก็ช่วยพ่อทำนานะคะ
ครับ
ค่ะจบการศึกษาแค่ม.3
ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นพอจบม.3 เนี่ยเราวางแผนชีวิตไว้ยังไง เพราะว่าหลายๆคนก็ต้องเริ่มคิดต่อแล้วว่าเราจะทำงานหรือเราจะช่วยที่บ้าน และจริงๆแล้วเรามีฝันไหมว่าเราอยากทำอาชีพอะไรพอโตขึ้นมา
ก็ช่วงระหว่างเรียนเราก็คือฝันนะคะอาจารย์ก็อยากฝันว่าอยากเป็นพยาบาลนะก็คือมีความฝันนะช่วงวัยเรียนระหว่างม.2กับม.3
ครับ ครับ
เราอยากเฮ้ยอยากเป็นพยาบาลแต่ว่าความฝันมันไปไม่ได้เพราะว่า หนึ่งเกิดจากหนึ่งปัจจัยเรื่องของการเงินนะคะ
ครับ
เราจบแค่ม.3นี่ก็คืออยากจะออกมาแบ่งเบาภาระของคุณพ่อซึ่งคุณพ่อประกอบอาชีพทำนา
อืม ครับ
ค่ะก็คุณพ่อก็ให้เรียนต่อแต่ดิฉันไม่ได้เรียนค่ะ
อ๋อ แปลว่าจริงๆคุณพ่อก็อยากให้เรียนต่อ
อยากให้เรียนต่อค่ะใช่
แต่สาเหตุที่เราไม่อยากเรียนเพราะว่าเราอยากมาช่วยทำงานอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ค่ะช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อแต่คุณพ่อไม่รู้หรอกว่าลูกจะมาแบ่งเบาภาระแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ครับ อืม ครับ แต่พอเรากลับมา ช่วยที่บ้านทำงานตอนนั้นเราก็น่าจะอายุประมาณสัก15 16
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่จบม.3
ครับ
ใหม่ๆก็อยู่ประมาณช่วงที่อายุ 15 16
ครับ ก็ยุติความฝันการเป็นพยาบาลเอาไว้เท่านั้น
ถูกต้องค่ะก็ยุติความฝันของตัวเองลงค่ะ
ครับ แต่พอทำงานไปเรื่อยๆเห็นว่าในที่สุดก็ไม่ได้ไปหยุดอยู่ที่อาชีพของการทำนา
พอจบม.3 ปุ๊บเนี่ยก็มาช่วยคุณพ่อทำนา2 ปี
2 ปี
ใช่ค่ะอาจารย์มาช่วยคุณพ่อทำนา2
ครับ
ปีรู้สึกว่าทำ2 ปีนี้มันเหนื่อยล้าก็ไม่ไหวค่ะ
อืม
ก็มีเพื่อนอยู่แถวบ้านมาชวนเข้ากรุงเทพ
ครับ
บอกว่าพนักงานเสิร์ฟอาหารขาดนะใครจะไปบ้าง
อืม ครับ
ดิฉันก็เอ้ยเริ่มอยากจะหางานหาเงินทำเงินแล้วล่ะ
อืม
คือ มีปัญหาทางการเงินทางบ้านก็เลยตัดสินใจหนีเข้ากรุงเทพช่วงนั้นรู้สึกจะประมาณ17ค่ะ17
ครับ
18
ใช้คำว่าหนีเข้ากรุงเทพนี่หมายความว่าไง
หนีคุณพ่อเข้ากรุงเทพคุณพ่อไม่รู้เลยว่าลูกหนีเข้ากรุงเทพ
ครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาเพื่อทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
พนักงานเสิร์ฟอาหารค่ะ
มากับเพื่อนเนี่ยนะ
มากับเพื่อนค่ะอาจารย์
แต่ไม่อยากให้พ่อรู้
ไม่อยากให้พ่อรู้ถ้าพ่อรู้พ่อไม่ให้มาแน่นอน
ครับ แต่เราก็พอเข้ามาแล้วตอนหลังไปบอกคุณพ่ออีกทีไหม
ก็บอกค่ะก็คือเขียนจดหมายตอนนั้นมีเขียนจดหมายค่ะ <laughs> ไม่มีโทรศัพท์ค่ะอาจารย์ก็ใช้เขียนจดหมายบอกว่ามาอยู่กรุงเทพแล้วอยากมาหาเงินเลี้ยงชีพตัวเองก็จะแบ่งเบาภาระของพ่อด้วย
<laughs> ครับครับ ครับ ครับครับเขามีตอบกลับมาไหมคุณพ่อมีจดหมายตอบกลับไหม
ใช่ค่ะ คุณพ่อ ไม่มีตอบกลับไม่มี
ไม่มีแต่เอาเป็นว่าเรารู้ว่าเราส่งไปบอกละ
ใช่ค่ะอาจารย์
มาอยู่กรุงเทพทำงานที่แรกเป็นเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟค่ะ
เป็นยังไงบ้างในเมืองกรุงผจญภัยอะไรยังไงบ้างฮะ
ผจญภัยหลายๆอย่างค่ะอาจารย์รายได้ต่อเดือนก็700กว่าบาทในช่วงนั้น
<laughs> ครับ ครับ
700-800อะค่ะก็ใช้
แล้วเราใช้หรือเก็บมากน้อยแค่ไหน
เก็บ เก็บค่ะอาจารย์ก็รู้สึกเห็นเงินแล้วก็เริ่มที่จะเก็บเงิน
อืม
ค่ะ
ครับนั่นก็คือเราบรรลุวัตถุประสงค์แรกอยากหารายได้แล้วก็พึ่งพาตัวเองแต่พอเราเริ่มต้นผมขอใช้คำว่าพอมีเงินเข้ามามีกินมีใช้ปั๊บเนี่ยเราก็ต้องเริ่มนึกถึงเรื่องของอนาคตแล้วก็ความมั่นคงคือมันเป็น
ใช่ ใช่
step นะอันดับแรกขอให้มีเงินกินเงินใช้ก่อน
ค่ะ
อันดับที่สองพอมีเงินกินเงินใช้แล้วเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรต่อดีให้ชีวิตเนี่ยมันไปได้ไกลกว่านี้แต่เห็นว่าก็ได้มีโอกาส มีความรักเกิดขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
มันเกิดขึ้นตอนไหนฮะตอนทำร้านอาหารหรือตอนไหน
ตอนนั้นแหละค่ะอาจารย์ตอนที่เป็นเราเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ส่วนคู่ครองก็เขาจะฉายหนังค่ะเป็นคนฉายหนัง
อืมอันนี้คืออยู่ที่กรุงเทพ
ก็ อยู่ที่กรุงเทพใกล้
ฉายหนังนี่คือ อยู่ในโรงหนังหรือ
ในโรงหนังค่ะอาจารย์แล้วก็จะเจอกันก็เกิดไอเดียจะปิ๊งกันนะคะปิ๊งในเรื่องของความรัก
ครับครับ ครับ
ค่ะแล้วก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อ่ะ
รู้สึก18 19ค่ะอาจารย์
อืมเป็นความรักครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะในชีวิตนะคะแล้วก็
ครับ
คบกันคบหากันได้9 เดือนค่ะอาจารย์เราก็ว่าคนนี้โอเคคบหาศึกษาดูใจแล้ว
อืม ครับ
ก็เขาน่าจะเป็นคนดีนะคือศึกษาแล้วโอเคเขานิสัยเขาดีก็เลย
ปรึกษาใครบ้างป่ะฮะ
ไม่ได้ปรึกษาเลย
เราคิดไปเลยว่าคนนี้น่าจะเป็นคนดีมั่นคงแน่วแน่ในความรักแต่งงานกันเลย
ใช่ค่ะ แต่งงานค่ะไปแต่งที่กลับไปแต่งที่หนองคาย
ไปเจอหน้าพ่อ
เจอหน้าคุณพ่อ
ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพนี่กลับไปเจอพ่อกี่ครั้ง
ไม่เคยเจอ จนถึงวันแต่งงานก็ไปแต่งที่หนองคายเลย
เจออีกทีแต่งงานเลย สุดยอด
คายค่ะ
เข้ากรุงเทพไม่เจอพ่อเลย
ไม่เจอ
กลับไปอีกทีบอกพ่อจะไปแต่งงาน
ถูกต้องค่ะอาจารย์
พ่ออึ้งไหม
ก็โอ้ก็ถือว่าลูกได้แต่งก็โอเคค่ะ
แต่แบบตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันนะ
ตั้งตัวไม่ทันใช่ค่ะอาจารย์
ไปแต่งงานนะครับผู้หญิงนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอให้ได้แต่งนี่โอเคแล้ว
ได้แต่งงานค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่พอได้แต่งเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นเด็ก ตอนนั้นเรียกว่าตัวเองคิดว่าเป็นผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
19 20ใครๆก็คิดว่าเราโตแล้วแต่ในสายตาคนอื่นเราก็บอก20ยังเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะอาจารย์
กับคู่ชีวิตของเราเข้ากรุงเทพใหม่อีกรอบใช่ไหมกลับไปแต่งงานหรือว่าไปทำอาชีพอื่นอีก
พอแต่งงานปุ๊บ สามีของดิฉันเป็นคนจังหวัดหนองคายค่ะแต่งงานปุ๊บเราก็จะวางแผน
ครับ
ประมาณสัก22นะเราถึงจะมีลูกคนแรกคือ
อ่า
ขอเก็บเงินก่อนพอแต่งงานปุ๊บเราจะมีแผนของเราเลยวางแผนเราเลย
ดีมาก ครับ
อุ๊ยขอเก็บเงินก่อนลูกมาเราจะได้ไม่ต้องลำบากนะ
ครับ
อายุ22ปุ๊บก็มีลูกสาวคนแรกค่ะ
ครับนี่วางแผนชีวิตด้วยแต่ง 20คุยกันอย่าเพิ่งมีลูกนะเดี๋ยวมีตอน22ขอ2ปีเก็บเงิน
<laughs> ค่ะก็มีวางแผน ใช่
และตอนระหว่าง20ไปหา22แต่งงานที่หนองคายนี่กลับมาทำงานที่กรุงเทพหรือไปทำงานที่ไหน
ที่เข้าโรงงานค่ะอาจารย์
ทำงานโรงงาน
ค่ะโรงงานแถวอยุธยาบางปะอิน
ย้ายจากร้านอาหารไปทำงานโรงงานกันทั้งคู่เลยหรือเปล่าฮะ
ใช่ ทั้งคู่เลยค่ะ
ครับแล้วก็เก็บสตางค์ดูแลลูกสรุปก็เลยมาอยู่ที่บางปะอิน
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือทำงานโรงงานบางปะอินแต่ใช้ชีวิตอยู่ที่อำเภอบางบานจังหวัดอยุธยาอยู่ค่ะค่ะ
ครับครับแล้วก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกอยู่ที่นั่น
ค่ะ ค่ะมี ใช่ค่ะ
เป็นยังไงฮะชีวิตเปลี่ยนไหมนางสาวสายพินอยู่ดีๆตอนนี้เป็นคุณแม่คนแล้ว
ค่ะ
คุยกันกับสามีไหมว่าเราทำงานโรงงานเนี่ยเราจะสร้างความมั่นคงสร้างอนาคตมาให้กับลูกยังไงได้มีโอกาสปรึกษากันไหมครับ
อืม ก็เริ่มชีวิตเริ่มเปลี่ยนนะคะต้องเก็บเงินหาเงินอย่างเดียวแหละ
ครับ
เพื่อเขาจะได้ การศึกษาที่ดีเราจะวางแผนอย่างนี้ค่ะอาจารย์หนูจะเป็นคนที่วางแผน
อืม
ละเอียดมากเลยเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
ค่ะหาเงินสักก้อนหนึ่งต้องให้เขามีเรียนการเรียนที่ดีนะ
กันเงินไว้ให้ลูกว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะมีการเงินให้ลูก
ดังนั้นสองคนไม่คิดอะไรมากไปกว่าอยู่โรงงานต้องขยันทำโอทีสิ
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ก็มีโอทีตลอดก็ทำโอทีตลอดเลย
ครับ ครับ
ค่ะก็มาอยู่โรงงานอยู่ประมาณ9 ปีค่ะอาจารย์
ครับโอ้ไม่น้อยเลย
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าชีวิตของหนุ่มสาวคู่หนึ่งแต่งงานกันตั้งแต่อายุน้อยๆแต่เป็นนักวางแผนแม้กระทั่งว่าจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่ลูกจะต้องใช้เงินเป็นค่าเทอมค่า เล่าเรียนหรืออะไรต่างๆมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมว่าหนุ่มสาวคู่นี้เขาเป็นนักวางแผนกันแม้กระทั่งว่าจะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่จะต้องเก็บเงินไว้มากน้อยแค่ไหนนักวางแผนแบบสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่กับการใช้ชีวิตอยู่ในโรงงาน9ปีเดี๋ยวกลับมาคุยกันในช่วงหน้าครับ
การขายของถามว่าดีไหมถามว่าถ้าเราหยุดล่ะรายได้เราก็หยุด
อืม
จากการขายส้มตำ
ครับครับ
พอมาธุรกิจเข้ามาศึกษาจริงๆจังแล้วธุรกิจเครือข่ายถ้าเราไม่ทำรายได้ก็ยังมีรายได้ไม่หยุด
อืม ครับ
ทำถ้าไม่ทำรายได้ก็ไม่หยุดแต่ว่าส้มตำเราหยุดรายได้เราหยุดเราจะมองตรงว่าถ้าเราเมื่อเราแก่ตัวแล้วเราไม่สบาย10วันล่ะรายได้ไม่สามารถที่จะเข้ามา
ครับ อืม ครับ
ในครอบครัวเราได้แล้วเราจะเอาอะไรกิน
อืม ครับ